โอเคเนาะมื่อนี้เราก็จะมาเบิ่งเลขแล้วไปน้ากันอีกเดิมเพื่อนบนทุกคนเนาะสุดกเห็นกระถือวาได้เข้าตรงๆเลยเนาะจ้ะเมื่อนี้เราก็จะมาเบิ่งเลขสองตัวเนาะสองตัวหรือว่าเด้นสองตัวนั้นจ้ะเด่นสองตัวมีอยู่หนึ่งศูนย์เนาะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองกับสองสองสามสูบสามหนึ่งกับหนึ่งแปด 3...2... 7...6 1...4... 9...4 9...4...7...4 2...4...6...8...10...12 12คู่คือ9ได้จ้าน12คู่ เลินสามตัวเล่นสามตัวานาอตมื้อกี้ก็จะมีเก้าสามหนึ่งเกหนึ่งสองเกสเกสศ

สองสองศูนย์สามกับห้าเจ็ดสีเนาะ หนึ่งสามสูโอเคนะนี่ก็จะเป็นสามโตเนาะสุดนี้ก็จะมี4ีโต้ำเด้อเนาะขั้นไผ่บูามักกะผ่านแน่เนาะขั้นไผ่มกักเราให้ซื้อนะจ้าเนาะทุกคน4โนีโตเนะด่นซีโตเนาะเด่นซีโต เดนซิโตในมินี้ก็จะมี0 9 3 1 8 9 3 0 1 1 3 0กับ1 9 1 2นะจ๊ะ4คู่เนาะ แล้วก็ไปที่เลขไทยเนาะเน้นไทยไทยเนะาะไทยเน้นเดี๋ยว่าเน้นไทยเนาะศูนย์หน,น,นึ่งกับสองกันกันในมือนี้ก็จะมี ศู 7, 3, 3, 3, 8, นย์เจ็ดสามเน้นไทยหันเน้นหนึกับ2กับศ3ตัวเลยฮะแหละ เด่นเด่นหันศูนย์กับสองเด้อห้อง1นึเนาะเลเล็กสามโตหันเน้นเก้สองหนึ่งเนาะกับ9ก้าสามศูนย์สองสาศห้เจ็เก้าสนองสาหะห้าโค สาตัวเน้นอยู้5คู่นะจ๊ะสี่ตัวนี้น้อยเดียวเนาะซื้อเบิดกระไดเขาขั้นเพดงบลนยนะขั้นงบน้อยกับเบิ้งตัวใดมักเราใคยซื้อเนาะเลขสองตัวสองตัวเขาเน้นทีเขาเน้นทีอันสาศูนเนาะกับหนึ่งสอง เด่นเด่นหันหนึ่งเล็กแม่เด้อเล็กแม่เนาะเด่นเด่นหันเล็กแม่หองเหมือนหันเล็กป่าหองต่อมาอีกเป็นเล็กกุ้งเนาะแล้วก็นกกาเกเนาะสีสัตวเนาะสีสัตว์มา กุ้งตาใหญ่กับนกนกกระแกเนาะที่จริงเขากับมักยูเทียนเลขเจ็ดหกคือกันเดอร์อันนี้มันตัวเขามักซื่อเนาะ ตัวฮาร์ดเน้นไฮนี่เมนฮาไลนได้มาแต่ว่าตัวเฮามักสุดเหน็นแมนตัวนี้เด้อเจ็ดหกเนาะเจ็ดหกกับเจ็ดสี่กับเก้าสี่เนาะขั้นแพมมักคือเฮากับซื้อเนาะบ่มักกับพันได้แล้วกับฮามักอีกตัวหนึ่งกับสามแปดเนาะสามแปดนี่เฮากับมักคือกันสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเห็นวิดีโอนี้เนาะโชคดีร่ำรวยกันเไปทุกคนเด้อ